คุยเพลินเมืองไทย
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสมุนไพรกันดีกว่า
ครับ
นะคะ เมื่อกี้สมุนไพรเราเกริ่นไว้ว่าเรามีสมุนไพรใกล้ตัวและอันนี้ชื่อทุกคนรู้จักแน่นอนรางจืด
รางจืด อ่ะหมอหนิง
หมอหนิง
สำนวนไทยรางเนื้อชอบรางยา
มันทำไมเป็นรางจืด
มันจะมีแบบรางเนื้อชอบรางจืดมีไหม
เขาบอกอย่าให้ไปโดนมัน
อ๋ออย่าไปโดนมันเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นลางที่จะทำให้เราจืด
อ๋ออ๋อรางร้ายที่มันจืด
เหรอ
อ๋อไม่ใช่เอาคนละราง
คนละรางมั้ง มันรอเรือกับรอลิง
โถ่ พาก็เสียหายจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็คือสมุนไพรในบ้านเราอันนี้ รางจืดเนี่ย
ครับ
ตามความเห็นของผมเองหรือว่าตามที่ได้ยินมาเนี่ยก็มีอยู่2ชนิด
อืม
ชนิดแบบเป็นต้นเลย
ครับ
เป็นต้นเลยขึ้นมาออกดอกสีเหลืองสีม่วงอะไรประมาณนี้ม่วงชมพูอะไรประมาณนี้หรือสีเหลืองดอกสวยงามเป็นต้นเลยเหมือนกับ ความสูงประมาณสักเมตรกว่าเมตร
โอ
เรียกต้นราง้จืดเนี่ยเหรอ
ต้นใหญ่เนาะ
80ต้นอันนั้นเป็นต้นก็มีแต่อย่างเงี้ยออกสีม่วงอย่างที่บอกเนี่ยฮะสีม่วงนี่ก็เป็นแบบอันนี้เป็นแบบพันไม้เลื้อย
อ๋อนี่
ไม่เลื้อยไม่เลื้อย
หรือว่าเป็นไม้เถาหรือว่ากึ่งเลื้อยกึ่งต้น
อืมอืม
คือไม่แบบเลื้อยซะทีเดียวเพราะว่าลำต้นค่อนข้างจะแข็งหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็การที่ขยายพันธุ์ก็ตัดข้อไปปักชำแต่ว่าแบบต้นนะต้องใช้เม็ด
อื ม ค่ะ
แบบต้นมันมีอยู่2อย่างนี่สรรพคุณก็คงแตกต่างกันไปบางคนก็มาเถียงบอกว่าต้องใช้แบบต้นถึงจะมีสรรพคุณมากกว่าบางอย่างก็บอกต้องเอาแบบเถาคือเอาตัวกิ่งเขาเนี่ยตัวลำต้นเขาเนี่ย
อืม อ่า
นั่นคือคนที่เขาบอกแต่อย่างเงี้ยบางคนอาจจะใช้ใบไปต้ม
อ่ะ
เพื่อเอาไป
ต้มเหรอ
ต้มก็ได้เอา
เอาน้ำมันเหรอ
ดูดอกเขาสวยๆหนู
น้ำมัน
อ๋อดอกเขาสวยนะเนี่ย
เนี่ยเอาใบไง
โอ้โอ้
เนี่ย
อ๋อใบเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้
เอาใบไปต้ม
อ่า
อ่ะเหมือนใบทองหลาง ยาว
เหมือนกับใบคล้ายๆใบชะพลูก็ได้นะ
อ่า
ๆชะพลู
เหมือนกับใบพลูที่กินกับหมากก็ได้นะ
คล้ายๆฮะ
ครับ
แล้วสรรพคุณเขาบอกว่าเป็นการถอนพิษเพราะว่ารางจืดเนี่ยจะไปทำให้พิษต่างๆอยู่ในร่างกายมันจืด
อ๋
อ๋อ
มันจืดลงไปหรือว่าบางทีเราต้มแล้วมาดื่มเนี่ย
อ
ฮะ
มันก็จะช่วยล้างพิษในตัวเรา
กินลงไปซับพิษ
แล้วมันจะ
หรือว่าเอา
ออกมาไหมหรือว่ากินเข้าไปเลย
อะ ไม่มันก็ถ่ายไปทางอื่น
มันก็ฉี่เฉอไปอ๋อปัสสาวะ
ปัสสาวะหรืออุจจาระอะไรออกมา
ไปซับพิษออกมาไป
ไป
หรือไม่ก็ใช้ใบมาตำแล้วก็พอกสิ่งที่ไหม้
ซับ
อืม
โดนน้ำร้อนลวกโดนไฟไหม้รอยไหม้อะไรต่างๆเงี้ยรวมไปถึงใช้เป็นยารับทานเห็นไหมอย่าง
อืมอืม
ค่ะ
เช่นแก้ร้อนในก็คือจะไปดับพิษอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อร้อนในได้อืมอืม
มันจะเป็นยาเย็น จะเป็นยาเย็นแต่ว่าบางคนอันนั้นคือแบบเถาที่คนจะใช้ใบ ถ้าแบบต้นเนี่ยจะใช้ตัวลำต้น
ฮะ
หรือว่าตัวกิ่งที่เป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งหน่อย
ฮะ
บางคนเขาก็จะเสียบไว้ที่ฟัน
เสียบไว้ทำไม
เสียบไว้ฟันว่ากินอะไรที่เป็นพิษไง
อ๋อแล้วก็เราก็น้ำลายมันก็จะผ่านไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวสิ่งที่เรากินมันต้องผ่านมันต้องเคี้ยวนี่
แต่เราไม่ได้เคี้ยวเนี่ยเราเสียบไว้เฉยๆมันจะได้อรรถรสอะไร
มัน ไม่เราพูดถึงว่ารางจืดที่เราเนี่ยเราไม่ได้เคี้ยวรางจืดเคี้ยวไปแล้วก็กินมันก็หายไปสิคะ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อย่าเคี้ยวสิคะ
<laughs> เอาไป
บอกว่าเสียบไว้ที่ฟันค่ะ
เสียบไว้ตรงนี้
อ่า
เสียบไว้ที่ฟันไม่ใช่เคี้ยวที่ฟันนะคะ
เสียบไว้ที่ฟัน
อ่าฮะ
แล้วเวลาเรากินอาหารกินอะไรที่เป็นพิษน่ะมันก็จะถูกตัวที่เราเสียบเนี่ยผ่านมันก็ล้างให้
แล้วยังไง ผ่าน อ๋อ
อ๋อมันกรองกรอง
อ๋อ
มันก็จะ
กรอง
อ๋อ
ล้างให้หรือว่า
แค่เป็นเครื่อง
กรอง
ดื่มน้ำอะไรที่เป็นพิษทั้งหลายเนี่ย
กรอง
ดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะออกทางไรฟันเราไปก่อนลงไปท้อง
กรอง
อืม
มันก็จะไปดับพิษที่จะลงไป
อ๋อกรองกรอง
อ๋อ
เขามีไว้ไปป้องกันไม่ใช่ไปเคี้ยวนะคะ
กรอง
ไม่อย่างนี้มันก็ไม่เข้มข้นน่ะสิเราเสียบไปมันผ่านจะเข้มข้นเหรอ
ยางของเขานี่มันเข้มข้นอยู่แล้วเพราะว่าเราปอกไปเสียบไปเนี่ย
อ๋อ
ไม่เข้มข้นได้ไงคุณดื่มอะไรไปมันจืดอ่ะ
อืมฮึอืมฮึ
อืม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 
อ่ะ
คือไม่ใช่แบบว่าดื่มน้ำหวานแล้วมันจืดไม่ใช่นะเขาจะไปปรับสภาพไม่ให้เราเอาพูดง่ายๆว่าคุณดื่มสุราอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ อ่ะ
คนที่ดื่มสุราเก่งแล้วไม่เมาแบบจะอวดโชว์อะไรเงี้ยเขาก็นิยมในโบราณนะเอาไปเสียบไว้ที่ฟันอย่างเงี้ยเสียบไว้เยอะๆเลยสองข้าง
เขาก็ อ๋อ อ๋ออ๋อ ทำเป็นว่ากิน
กินแล้วแบบคอแข็ง
อ่า
ไม่ดีหรอกมันไปทำลายข้างในคุณแตกหมด
เออ ใช่
ไม่นิยมนะมันจะมีทั้งสองประเภทใช้ได้
ใช่ อืม
ดอกสีม่วงอีกอันดอกสีเหลือง
สีเหลือง
ก็ว่ากันไปนี่อาจารย์จะว่ายังไงครับ
อาจารย์จะว่ายังไงเหมือนเปล่าไปดูเลยค่ะ
อาจารย์ครับ
ช่วงนี้สมุนไพรที่มาแรงอีกชนิดหนึ่งก็คือรางจืดนะฮะรางจืดที่เป็นไม้เถาโตง่ายตายยากใบใหญ่เขียวทีเดียวมีดอกสวยอีกต่างหาก รางจืดเนี่ยมีในตำรายาไทยใช้กันมานานละนะคะในเรื่องของการแก้ไข้ นะล้างพิษ ล้างพิษอาจจะเป็นท้องเสีย นะคะหรือว่าภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งเอารางจืดเนี่ยมาล้างพิษยาฆ่าแมลงในกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับสารยาฆ่าแมลงมากเกินไปพวกโฟริโดจากนั้นมีการวิจัยต่อนำใบรางจืดเนี่ยมาลองทดสอบว่าสามารถจะป้องกันเซลล์ตับจากสารพิษได้จริงไหมก็พบว่าสามารถทำได้จริงๆก็เป็นอันว่าในเรื่องของตับเนี่ยสามารถจะป้องกันเซลล์ตับจากสารพิษเช่นยาฆ่าแมลงนอกจากนั้นในเรื่องของเซลล์สมองก็พบว่าป้องกันไม่ให้เซลล์สมองเสื่อมไปจากสารพิษเหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกันเราอาจจะใช้น้ำคั้นใบรางจืดน้ำต้มใบรางจืดทานแทนน้ำชาแบบพลางๆก่อน แม้ว่ารางจืดจะมีสรรพคุณล้างพิษได้ดีมากอะไรก็ตามที่เราทานมากเกินไปติดต่อกันนานเติมเกินไปอาจก่อให้เกิดพิษภัยได้ทั้งนั้นนะคะเราก็ทานเป็นบางวันก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าค่ะ
เพราะไปล้างพิษน่ะ
ไม้เถาเนี่ย เป็นไม้เถาแล้วเขาจะยืนต้นไหมแบบว่าเถาแล้วเดี๋ยวก็ตาย
โน เรียกว่าไม้เถายืนต้น
เออไม้เถายืนต้น
อืม
ไม่ใช่ว่าไม้ล้มลุกอย่างนั้นเขาไม่เรียกไม้ล้มลุก
ครับ
อืมอืม
เขาเรียกว่าไม้ล้มลุกที่โตมาฟูบออกดอกแล้วก็ยุบไปเรียกไม้ล้มลุก
อืม ไม่
ครับ
แต่ว่าไม้เถาอย่างนี้อาจารย์บอกไงปลูกแล้วเลี้ยงง่ายตายยาก
รู้ อ๋อ
คือเป็นไม้เรียกว่ามีชีวิตยาว
แล้วก็จะขึ้นสูงมากไหมไต่ไปถึงไหนถึงไหนถึงกัน
ก็คุณบังคับได้อะไรที่มันเลื้อยอ่ะ
ขึ้นไปถึงยอดมะพร้าว
คุณจะให้มัน
ทำที่บังคับ
ไหม
เลื้อยสูงมันก็เลื้อยไปเรื่อยอ่ะ
ให้มันเกาะ
จริงนี้
แต่ว่ามันไม่มีมือเกาะแบบตำลึงหรืออะไรต่ออะไรหรือแคทครอหรือ
จะพันไปเรื่อย
แล้วก็
พวกนี้
เออ
มันก็จะเลื้อยพันไปเรื่อย
ใบเขาจะ
พันไป
แบบ
แล้วใบ
เรื่อย
งู
เขาจะชะอุ่มไหมแบบ
ชะอุ่มใบต้องเขียวชะอุ่ม
แล้วก็สู้แดดไหม
สู้แดดไหมไม่ค่อยจะสู้แดดเท่าไหร่
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ค่อยแต่พันต้นสู้แดด
จริงนี่
เป็นพันแบบเป็นต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ลำต้นเมื่อแก่แล้วจะเหมือนต้นพริกที่แบบแตกขาวๆแตกลายงา
อ๋อ
ก็ใช้ได้สองอย่างนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ความรู้ทั้งสองอย่างก็คือว่าใช้แบบเป็นเถาแล้วนำใบมาต้มแล้วก็มาทำ
ครับ
อืม
เหมือนกับน้ำใบบัวบกอย่างเงี้ย
คล้ายๆใบบัวบก
แต่ว่าไม่ใช่กินเอาอร่อยนี่ถือว่าเป็นสมุนไพรถือเป็นยา
เป็นล้างพิษ
เพราะตอนนี้ที่ถามขนาดนี้เพราะว่า
มันจะล้างสิ่งดีๆคุณไป
ที่
เออแต่ไม่
ด้วย
บ้านเนี่ย
ได้กินไม่ให้กินทุกวันนะถ้าไม่จำเป็นต้องกินทุก
อย่าไม่ใช่กินเอาอร่อย
กำลังสร้างร้านให้เกาะไปถึงชั้น3ละก็ว่ากำลังหาต้นอะไรอยู่ให้จะให้เขาปีนไปถึงชั้น3ได้
วัน อ๋อ
ต้นเนี้ยได้ไหม
อาจารย์ก็ต้องทำไม้ให้เขาขึ้นไป
แต่กับในกทมเนี่ยผมไม่แนะนำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
มัน เขาไม่ชอบมันไม่ถูกกับชีวิตของเขา
อ๋อ
อ๋อเขาชอบธรรมชาติต่างจังหวัดอ๋อ
อ๋อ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 
เพราะว่าอยู่แล้วร้อนมากเกินไป
อ๋อ
ทำร้อนมากเกินไป
และอย่างพวกเป็นสมุนไพรเนี่ยไม่ชอบแดดร้อนมากแล้วยิ่งเกาะกระตึกเนี่ย
อ๋อ
อืมอืม
ผมว่า
โอ้
ไม่ดี
ชอบอยู่ตามป่าตามสวน
ไม่ดีแล้วดินต้องดีมาก
ครับ
ดินร่วนแล้วก็
อืมอืม
อุณหภูมิควรจะเหมาะสมกับเขามีขึ้นมีลงมีปรับ
ครับ ครับ
อืม
กรุงเทพเราจะเป็นอุณหภูมิที่เสมอ
ร้อนตลอด
อาจจะ กลางคืนตีหนึ่งตีสองยังอยู่33 35อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้
ใช่
ไม่เหมาะสมที่จะอยู่
ค่ะ
ครับ
คุยเพลินเมืองไทย